สวัสดีครับเพื่อนๆไม้ด่างข้างบ้านครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะตัดขยายพันธุ์ต้นที่มันขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วมีปัญหาว่าไม่รู้จะเอาไปอบในถุงยังไงเพราะถุงอบมันเล็กเหลือเกินนะครับใส่ไม่พอวันนี้ผมมีคำตอบมาให้ครับว่าจะใช้อะไรดีครับเดี๋ยวไปดูครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาพูดคุยรวมทั้งแชร์ปัญหาและเทคนิคการปลูกไม้ด่างกันได้ที่ Facebook Group ไม้ด่างข้างบ้านรวมถึงกดติดตามแฟนเพจไม้ด่างข้างบ้าน ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาเหมือนผมนะคือผมเนี่ยขยายพันธุ์แหละผมพยายามจะขยายพันธุ์เจ้า EP ต้นใหญ่ของผมเนี่ยนะครับแล้วผมก็พบว่า ไซส์ของเขาเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะตัดแล้วก็เอาไปใส่ถุงอบ เพื่อเร่งรากเนี่ยได้เพราะว่าถุงผมเนี่ยมีขนาดเล็กเกินไปนะผมมีปัญหาตั้งแต่ตอนตัดขยายพันธุ์เจ้าจอร์จบูโน่แล้วนะครับไอ้กิ่งยอดที่มันมี3ใบเนี่ยผมก็ยัดลงถุงเข้าไปไม่ได้นะก็เลยแบบเอ๊ะแล้วอย่างนี้เราจะอบไม้ยังไงดีนะครับท้ายที่สุดผมก็เจอคำตอบของผมนะครับผมก็เลยไป search หาโรงอบไม้นะครับผมเห็นพวกกลุ่มบอนสีนะครับเขาจะชอบทำ โรงนะโรงเรือนเป็นแบบต่อแป๊บอย่างเงี้ยนะครับคลุมพลาสติกเอาไว้เนาะก็จะได้ขนาดใหญ่อย่างที่ต้องการแล้วก็เห็นคล้ายๆถุงอบขนาดใหญ่ได้นะครับผมก็เลยไป search หาใน แอปช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งหลายนะครับเพื่อนๆก็สามารถ search ได้นะครับก็คือ search ว่าโรงเรือนบอนสีหรือว่าโรงเรือนแคคตัสอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะพบพวก DIY แบบนั้นได้นะครับแต่ว่า หน้าตามันก็จะแบบ เนี้ย <laughs> สำหรับผมก็อยากได้ที่มันหน้าตาดูเรียบร้อยกว่านี้แล้วกันนะครับผมก็เลยไปเจออันนึงนะครับเป็นเขาเรียกว่าโรงเรือนสำเร็จรูปนะครับก็สั่งจากจีนนี่แหละนะครับคือผมลองใช้เองแล้วก็ปรากฏว่า work มากเลยนะครับเพราะว่า ด้วยหน้าตานะครับเป็นโครงเหล็กที่ดูเรียบร้อยนะครับผ้าที่มีดีไซน์ที่ดูเรียบร้อยนะครับพร้อมกับซิปเปิดเนี่ยเราก็เปิดเข้าไปดูต้นไม้ของเราได้ไม่ยากเย็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าไอ้เจ้าโรงเรือนสำเร็จรูปที่ผมซื้อมาในราคาแค่ 500-600 บาทเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับไปดูครับ อันนี้กด Y ก็ได้นะ
ค่ะ
มันก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็น โรงเรือนสำเร็จรูปนะครับที่ผมสั่งมาจากแอป ช้อปปิ้งออนไลน์นี่แหละนะครับแล้วก็ผมปลื้มปิ่มปลื้มใจมากเลยนะครับแล้วมันแก้ปัญหาของผมได้จริงๆเลยนะครับเรื่องการอบไม้ไซส์ใหญ่ๆนะครับแล้วเพื่อนๆลองดูนะครับพวก ผ้าที่คลุมเนี่ยก็ดูเรียบร้อยดีนะครับด้านในเป็นโครงเหล็กนะครับสีเขียวนะครับก็ต่อง่ายเลยแหละเนาะไม่ยากอะไรนะครับพวกจอยพวกนี้เป็นพลาสติกนะครับ ก็ออกมาดูดีทีเดียวผมใช้ไซส์ 90 คูณ 90 90 นะครับ ก็คือกว้าง 90 ยาว 90 สูง 90 นะครับผม แล้วก็ไอ้เจ้าผ้าพวกนี้ ผมรู้สึกว่ามันดีกว่าเจ้าโรง DIY นะครับ ผมชอบกว่าตรงที่เขาก็มีซิปมาให้เนาะเนี่ย มีซิปมาให้นะครับ แล้วก็เปิดฟลับมาโอ้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็จะเห็นเด็กๆที่อยู่ในโรงเรือนของผมแล้ว โรงอบไม้ของผมนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเจ้าจอร์จนะครับ หลายกิ่งเลยนะครับ ไซส์ของมันเพื่อนๆก็จะสังเกตว่าเมื่อเทียบกับมือผมเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะใส่ถุงอบได้แล้ว เพราะว่าใบเนี่ยมันก็จะไป โดนกับถุงแล้วก็เดี๋ยวก็จะช้ำอีกนะครับ พออยู่ในตู้อบแบบนี้ก็จบเลยนะครับผมเห็นไหมใบก็ไม่โดนขอบไม่มีไอน้ำมาทำให้ใบเสียนะครับผม อย่างวิธีที่เราใช้นะครับ ก็จะเห็นว่าผมก็เติม ถาดรองทรายเข้าไปด้วยนะครับ อย่างเจ้าถาดอันนี้นะครับ ก็จะเป็นถาดที่เป็นถาดรองฉี่สุนัขแหละจริงๆแล้วอ่ะเนาะแล้วผมก็เอามาใส่ในนี้แล้วก็เติมทรายลงไปนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความชื้นในโรงอบอันนี้นะครับ เพราะว่า บางครั้งเราใส่ไม้ไปน้อยอย่างเงี้ยนะครับ ความชื้นในอากาศภายในโรงเรือนมันไม่พอเนาะเราก็ต้องเติมถาดทรายเข้าไปนะครับ แล้วฉีดน้ำให้มันชื้นๆเข้าไว้นะครับ มันจะได้มีความชื้นในอากาศเยอะนะครับผม ใบเนี่ยเขาก็จะไม่คายน้ำใบเขาก็จะเต่งตึงแบบนี้ครับเห็นไหมก็จะเต่งตึงสวยแบบนี้นะครับ ก็หลังจากลองใช้ดูประมาณ เกือบเดือนแล้ว3 อาทิตย์อะไรเงี้ยก็เอามาอบเจ้าจอร์จบูโน่นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะว่า ท่อนของเขาเนี่ยก็เริ่มไอหน่อก็เริ่มงอกออกมาแล้วนะครับที่ทั้งที่เจ้าต้นแม่นะไอเจ้าตอเนี่ยหน่อยังไม่งอกเยอะขนาดนี้เลยนะครับ แต่พวกเด็กๆในโรงอบเนี่ยนะครับ ก็งอกออกมาเยอะขึ้นแล้วนะครับ ก็ work มากเลยนะครับ ไม่ต้องไปแออัดอยู่ในถุงเนาะไม่ใบก็ไม่ช้ำด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆ เอาไปใช้กันได้นะครับ อันนี้ผมลองมาแล้ว ผมว่ามันดีจริงๆนะครับ แล้วก็ใส่ไม้ได้เยอะเลยนะครับ เพื่อนๆไปเลือกไซส์ตามที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับ มันจะมีทั้งแบบไซส์แบบผมนะครับ1ตอน แล้วก็จะมี2ตอนต่อกันนะครับ ก็ยาว 180 ก็ใส่ไม้ได้เพียบเลยนะครับ มีทั้งทรงแบบจั่วแบบนี้ แล้วก็ทรงโค้งแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้ในแอปช้อปปิ้งออนไลน์ทั้ง Lazada ทั้ง Shopee ก็มีทั้งหมดนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆขี้เกียจเข้าไป search หานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไอ้ร้านที่ผมซื้อไว้ข้างใต้วิดีโอนี้นะครับ ผมเพื่อนๆลองไปกดดูกันได้นะครับ จริงๆของพวกนี้มันสั่งจากจีนแหละ แต่ตอนนี้มันชิปปิ้งเร็วแล้วนะครับ ไม่ได้มีปัญหาการขนส่งอะไรก็รอไม่นานนะครับ อย่างของผมนี่ไอ้ร้านที่ผมซื้อเนี่ยก็สักอาทิตย์กว่าๆก็ได้แล้วนะครับ ก็โอเคเลย ก็นี่ก็เป็น โรงอบไม้ของผมแล้วกันเนาะที่ดีกว่าถุงอบนะครับ อบไม้ ขนาดใหญ่ได้นะครับ เดี๋ยวสักพักผมตัด EP มาผมก็จะมาใส่ในนี้แหละนะครับ รอให้เด็กๆพวกนี้เขา พร้อมใจจะออกไปสู่โลกภายนอกก่อนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆกับโรงอบไม้ที่ดูดีแล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะครับแค่ 500-600 บาทเท่านั้นเองนะดีกว่าถุงอบมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของผมเนี่ยนะครับมีประโยชน์และอยากให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปนะครับช่วยหน่อยนะครับเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสงสัยอะไรนะครับอยากสอบถามอะไรเนี่ยก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือว่าจะเข้าไปคุยกันใน เพจไม้ด่างข้างบ้านหรือว่ากลุ่มไม้ด่างข้างบ้านก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจวัสดุปลูกที่โปร่งมากๆแล้วก็ดีมากๆสำหรับรากไม้นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องรากเน่าแล้วก็ช่วยให้รากเนี่ยเดินได้ดีนะครับก็ไปติดต่อกันได้ที่เพจไม้ด่างข้างบ้านเช่นกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ